สวัสดีค่ะ มื้อนี้ค่อยจะมาอู้ไอ้ หมูสามชั้นกับเห็ดเห็ดเข็มทองจ้า ค่อยก็เตรียมหั่นไว้แล้ว อันนี้หมูสามชั้นค่อยจ้ะ ไอ้ผักอีตู่ ไอ้ต้นหอม เห็ดเข็มทองค่อยค่ะ อันนี้กระเทียมที่ค่อยเตรียมไว้ พวกหอม ไอ้ พริกจ้ะ ตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะ ไข่ก็เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวค่อยยังนำมาโขลกไอ้ ไอ้โขลกไอ้ หอมจ้ะ แล้วก็ไอ้พริก แล้วก็เสื้อกระเทียมจ้ะ ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเด้อที่เข้ามาชมจ้าใจสาวภูไทจ้ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้ะเด้อฝากเป็นกำลังใจให้นะจ้า เอาหัวใจรัวๆให้หน่อยนะคะ ฝากติดตามให้นะจ้าเป็นขวัญกำลังใจไอ้คลิปจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาชมจ้าใจค่ะ เดี๋ยวให้โคกกันเด้อ คอยกับโคกเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเอาหมูลงไปคนเหนียวกันจ้ะ เสื้อไข่จ้า เสื้อไข่ลงไป ตะไคร้ใบมะกรูดจ้า ชูรสจ้า แล้วแต่ผู้มักก็จะเด้อ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ก็น้ำปลาจ้า ค่อยอนุญาตใส่มือแล้วจ้ะเด้อ มันจะเข้าเนื้อเข้าหนัง ค่อยคลุกเข้าเรียบร้อยแล้วจ้า เปิดไฟเลย เพราะเอ๊ะตามสไตล์ค่อยนะจ๊ะเด้อ ไม่ได้สูตรแบบเป๊ะๆเลยนะ ค่อยก็เอ็กกินค่อยแบบนี้อ่ะ เครื่องก็ครบแน่มีครบแน่จ้ะเขาก็เอ็กตามสไตล์ค่อยอ่ะ ค่อยปิดฝาไว้ก่อนนะจ๊ะเด้อ ปิดฝาไว้ก่อนจ้าสักหน่อยจ้า เดี๋ยวค่อยคนกันเด้อคนกลับก่อน ปิดฝาไว้ก่อนจ้ะ เดินแล้วจ้า ใกล้จะสุกแล้วแหละ อุไอเคสเคสไอเห็ดเข็มทองจ้ะ เครื่องไม่ค่อยครบกันเลยจ้ะค่อยก็เอ็ดตามสไตล์ค่อยอ่ะ ค่อยซิมกันเด้อ อืม แซ่บจ้ะ ได้ทีละ ได้ทีแล้วค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามาชมเจ้าใจสาวผู้ไทยจ้า ต้องขอบคุณหลายๆค่ะ ฝากกดติดตามกดไอ้ไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ เป็นความกำลังใจให้นะจ้า ได้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ